เคเดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับข้อสอบเรื่องพหุนามของม สอง นะคะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าถ้า a เท่ากับสองคูณกับ x ยกกำลังสองลบ ห้า x บวกสาม และ b เท่ากับลบสี่คูณกับ x ยกกำลังสองบวกห้า แล้วค่าของ b ลบ a เท่ากับเท่าใด ค่าของ b ลบ a เท่ากับเท่าใด ตอนนี้เรามาดูค่าของ b ก่อน เรามาจัดการให้มันเรียบร้อยก่อนนะคะ โจทย์บอกว่า b เท่ากับ b เท่ากับลบสี่วงเล็บ x ยกกำลังสองบวกห้า เรามาเคลียร์ให้เรียบร้อยหมายความว่ายังไง ตรงนี้เราคำนวณให้มันเป็นอยู่ในรูปผลสำเร็จนะคะ ก็คือมันสามารถนำลบสี่เนี่ยคูณแจกแจงเข้าไปในวงเล็บนะคะ คูณตัวแรกลบสี่คูณ x กำลังสองได้ลบ สี่ x กำลังสอง ลบสี่คูณห้าได้ยี่สิบ ใส่เครื่องหมายลบค่ะ เพราะลบคูณบวกได้ลบนะคะ ดังนั้นก้อน B ได้เท่านี้ ทีนี้เรามาดูก้อน A ก้อน A นะคะ คือก้อนนี้ A เท่ากับสองคูณ x กำลังสองลบ ห้า x บวกสาม เราจะได้ก้อน A เท่ากับ อ่ะ ยกมาก่อนนะคะ ยกมาก่อนปึ๊บ ตรงนี้ก็ยังไม่เป็นผลสำเร็จนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะคำนวณเราก็แจกแจงเข้าไปนะคะ แจกแจงเข้าไป เราจะได้ a เท่ากับ สอง x กำลังสองลบ สิบ x บวกหก อ่ะ หลังจากนั้นเมื่อเราได้ b ในรูปผลสำเร็จแล้วก็ a ในรูปผลสำเร็จแล้ว เราก็นำก้อนของพหุนามของตัว b มาลบกับพหุนามของ a นะคะ เราก็จะได้เป็น b ลบ a เท่ากับ b ลบ a เท่ากับลบ สี่ x ยกกำลังสองลบยี่สิบ อันนี้คือก้อนของ b นะคะ ต่อไปเป็นก้อนของ a เรานำ b มาลบ a นี่เครื่องหมายลบนะคะ ทีเนี้ย a เนี่ยเป็นพหุนามมันมีอยู่สามพจน์ ดังนั้น ตรงเนี้ยถ้าเด็กๆยังไม่แจกแจงเครื่องหมายลบ ให้ใส่วงเล็บครอบไว้ก่อนนะคะ ให้ใส่วงเล็บครอบไว้ก่อน เพื่อป้องกันการลืมนะ ถ้าเด็กๆไม่ใส่วงเล็บครอบมันจะกลายเป็นแบบนี้ ซึ่งมันจะทำให้เครื่องหมายผิดนะคะ ถ้าดังนั้นถ้าเป็นการลบแล้วก็ตัวลบเนี่ยหรือตัวข้างหลังเครื่องหมายลบมีหลายพจน์ ตรงนี้ต้องระวังนะคะ จากตรงนี้เราก็จะได้เป็นเท่ากับอ่ะลบ สี่ x กำลังสองลบยี่สิบอ่ะ ลบ สี่ เอ็กซ์ ยกกำลังสอง ลบ ยี่สิบ แจกแจงเครื่องหมายลบเข้าไปค่ะ ก็จะเป็นลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง ลบคูณลบเป็นบวก สิบ เอ็กซ์ แล้วก็ลบคูณบวกได้ลบหก เมื่อเราแจกแจงเครื่องหมายลบเข้าไปแล้ว เราสามารถนำวงเล็บออกได้เลย หลังจากนั้นเราก็สามารถคำนวณกันตามปกติได้เลย โดยนำเอกนามที่คล้ายกันนำสัมประสิทธิ์มาบวกลบกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นลบ สี่ เอ็กซ์ ลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง รวมกันได้เป็นลบ หก เอ็กซ์ กำลังสอง เพราะเครื่องหมายลบเหมือนกันนะคะ อันต่อไป อ่า สิบ เอ็กซ์ นะคะ มีอยู่ตัวเดียวยกมาได้เลย แล้วก็ตัวถัดไปนะคะ ลบ ยี่สิบ กับลบ หก เครื่องหมายเหมือนกันเอามารวมกันเป็น ยี่สิบหก แล้วติดลบค่ะ ข้อนี้ b ลบ a ก็เลยตอบเป็นลบ หก เอ็กซ์ กำลังสอง บวก สิบ เอ็กซ์ ลบ ยี่สิบหก นั่นเอง ข้อหนึ่งจบไปแล้ว ไปข้อถัดไปค่ะ ค่าของ สอง เอ็กซ์ วาย คูณกับก้อนนี้ แล้วก็มาบวกกับพหุนามก้อนนี้นะคะ เท่ากับเท่าใด อันดับแรกนะคะ ถ้ามันมีวงเล็บซ้อนกันเยอะๆนะ ถ้ามันมีวงเล็บซ้อนกันเยอะๆ อย่างเช่นตรงเนี้ย มีปีกา เขาเรียกปีกาเนาะ แล้วก็มีวงเล็บด้านในอีกนะคะ ลักษณะเนี้ยเราจะเริ่มเคลียร์จากข้างในไปข้างนอก ทีนี้ข้างในตรงวงเล็บสีเขียวนะคะ ตรงนี้ไม่สามารถบวกลบกันได้แล้ว แต่ว่านอกวงเล็บมีสี่ที่กำลังคูณอยู่ ดังนั้นเราจะนำสี่คูณแจกแจงเข้าไปนะคะ เราก็จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ วาย อ่ะ คูณ อันนี้เป็นเครื่องหมายปีกานะคะ อ่ะ สี่ เอ็กซ์ กำลัง สอง วาย ลบ สิบสอง เอ็กซ์ วาย ทีนี้ก้อนนี้นะคะ เราก็ เป็น เจ็ด เอ็กซ์ วาย คูณอยู่กับ สาม เอ็กซ์ วาย ตรงนี้จะได้เป็น ยี่สิบเอ็ด การคูณตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ ไม่ใช่ ยี่สิบเอ็ด เอ็กซ์ วาย นะ เป็น ยี่สิบเอ็ด เอ็กซ์ กำลังสอง แล้วก็ y ยกกำลังสองนั่นเองนะคะ อ่ะ โอเค ทีนี้เราก็ไปต่อนะคะ เราจะพบว่าตอนนี้มีพหุนามอยู่สองพจน์หลักๆด้วยกัน อันนี้คือพจน์ที่หนึ่ง นะ แล้วก็พจน์ตรงนี้คือพจน์ที่สองนะคะ ซึ่งพจน์ที่หนึ่งตอนนี้มันมีวงเล็บอยู่ และในวงเล็บไม่ใช่เอกนามที่คล้ายกันดังนั้นไม่สามารถลบกันได้นะคะ แต่มี สอง เอ็กซ์ วาย ที่กำลังคูณอยู่กับปีกกาตรงนี้อยู่ ดังนั้นเราจะคูณ สอง เอ็กซ์ วาย เข้าไป ซึ่งการคูณ เอกนามนะคะ ให้นำตัวเลขคูณตัวเลขก็คือ สองคูณสี่ เป็น แปด ตัวแปรเดียวกันคูณกันใช้สมบัติเลขยกกำลัง คือฐานเหมือนกันคูณกันนำเลขชี้กำลังมารวมกัน ดังนั้น x ตรงนี้เราจะได้เป็น x ยกกำลังสาม แล้วก็ y คูณ y เป็น y ยกกำลังสองนะคะ หลังจากนั้นนำ สอง เอ็กซ์ วาย ตรงนี้คูณแจกแจงเข้าไปที่พจน์หลังนะคะ เครื่องหมายดูก่อนนะคะ ตรงนี้ก้อนข้างหลังตรงนี้เครื่องหมายค่าเป็นลบ ส่วน สอง เอ็กซ์ วาย ค่าเป็นบวก ดังนั้นบวกคูณลบได้ลบ เอาตัวเลขคูณตัวเลขค่ะ สองคูณสิบสอง ได้ ยี่สิบสี่ ตัวแปร x คูณตัวแปร x x คูณ x ได้ x ยกกำลังสอง แล้วก็เป็น y ยกกำลังสอง จากตรงนี้เราจะสามารถนำเครื่องหมายปีกาออกได้เลยนะคะ ก็จะมาบวกกับพจน์ด้านหลังพจน์สุดท้ายเลย ทีนี้เราก็มาพิจารณาอีกรอบหนึ่งว่ามีพจน์ไหนที่เป็นเอกนามคล้ายไหม เราจะพบว่าพจน์ที่สอง กับพจน์ที่สามเป็นเอกนามคล้าย เอกนามคล้ายเราดูจากชุดของตัวแปรนะคะ ตัวแปรตรงนี้เป็นชุดเดียวกัน ดังนั้นสามารถนำสัมประสิทธิ์มาบวกลบกันได้เลย ส่วนพจน์แรกนะคะ มีอยู่แค่พจน์เดียวเนาะ ไม่มี ตัวที่คล้ายกันให้มาบวกลบกัน ทีนี้ตัวนี้ลบยี่สิบสี่บวกยี่สิบเอ็ด ลบยี่สิบสี่บวกยี่สิบเอ็ด ไม่ใช่คูณนะคะ ถ้ามีวงเล็บแบบนี้ ถ้ามีวงเล็บแบบนี้เนี่ย ถึงจะเป็นการคูณ แต่ตรงนี้ไม่ใช่นะคะ เป็นการบวกลบกัน นี้ก็จะเป็นลบยี่สิบสี่บวกยี่สิบเอ็ด ได้เป็นลบสาม เครื่องหมายต่างกันเอามาหักล้างกันออกนะคะ ข้อนี้ก็เลยตอบ แปด x ยกกำลังสาม y ยกกำลังสอง ลบ สาม x ยกกำลังสอง y ยกกำลังสอง ไปข้อถัดไปค่ะ ข้อที่สาม ค่าของ ตรงนี้นะคะ เท่ากับเท่าใด เราก็มาพิจารณาก่อนว่ามันมีทั้งหมดกี่พจน์นะคะ มันมีทั้งหมดนี่คือหนึ่งพจน์ และนี่ก็คือหนึ่งพจน์นะคะ เราก็จัดการทีละพจน์ก่อน พจน์แรก มันเป็นการคูณกันของสองวงเล็บนะคะ ซึ่งการคูณตรงนี้เราจะใช้เทคนิคหน้าคูณหน้าแล้วก็ใกล้คูณใกล้บวกไกลคูณไกล แล้วก็พจน์หลังเป็นหลังคูณหลังก็ได้ แต่ณที่นี้คุณครูจะแจกแจงไปทีละตัวนะคะอ่ะตัวแรกตรงนี้ได้เป็น x ยกอ่ะ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสอง แล้วก็ x ลบหนึ่งเป็นลบ x อ่าทีนี้เราก็แจกแจง พจน์ข้างหลังตัวข้างหลังของวงเล็บข้างหน้าไปที่วงเล็บด้านหลัง ลบห้าคูณสองเป็นลบสิบ แล้วติด x y นะคะ ลบห้าคูณลบหนึ่งลบคูณลบเป็นบวกได้บวกห้า ทีนี้วงเล็บอ่ะพจน์ที่สองไม่ใช่วงเล็บที่สองพจน์ที่สองคือตรงนี้นะคะ เราจะใส่เครื่องหมายลบแล้วก็ใส่วงเล็บใหญ่ๆไว้ก่อนนะ เพราะว่าตรงนี้ตัวลบ นะคะ ระวังเรื่องเครื่องหมายที่อยู่ข้างหน้ามันนิดนึง ถ้ามันเป็นบวกเด็กๆสามารถ ไม่ต้องใส่วงเล็บก็ได้นะคะ โอเค กระจาย ตัวข้างแรกของวงเล็บด้านหน้าไปที่สมาชิกของวงเล็บด้านหลังให้ครบทุกตัว เป็น สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสอง ลบ สิบสอง ติด x แล้วก็แจกแจงตัวข้างหลังของวงเล็บแรกไปที่วงเล็บด้านหลัง เป็น สอง เอ็กซ์ ลบแปด อ่ะ หลังจากนั้นการที่เราจะสามารถนำเอกนามคล้ายมาบวกลบกันได้ เราต้องเอาเครื่องหมายวงเล็บ อ่ะ เอาวงเล็บออกซะก่อนนะคะ พจน์แรกตรงนี้ อ่ะ เขียนไปเลยปึ๊บ อ่ะ เราจะบวกลบตรงนี้เลยก็ได้ ลบ x ลบ สิบ x ลบ x ตรงนี้ก็คือลบ หนึ่ง x นะคะ ลบหนึ่ง ลบสิบ เป็นลบสิบเอ็ด ลบสิบเอ็ด ติด x แล้วก็บวกห้า อ่ะ หลังจากนั้นนำเครื่องหมายลบตรงนี้แจกแจงเข้าไป หรือเอาง่ายๆนะคะ ถ้าหน้าวงเล็บเป็นเครื่องหมายลบ เราก็มองง่ายๆเลยคือเปลี่ยนเครื่องหมายในวงเล็บให้หมดเลย จาก สาม เอ็กซ์ กำลังสองที่เป็นค่าบวก เราจะเปลี่ยนเป็นลบ สาม เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ สิบสอง เอ็กซ์ เปลี่ยนเป็นบวก สิบสอง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ เปลี่ยนเป็นลบ สอง เอ็กซ์ แปด ลบแปด เปลี่ยนเป็นบวกแปด จะทำแบบนี้ได้หน้าเครื่องหมายวงเล็บนะคะ หน้าวงเล็บต้องเป็นเครื่องหมายลบ โอเค หลังจากนั้นเรามาดูเอกนามที่มันคล้ายกัน อ่ะ ตรงนี้คล้ายกันนะคะ ตรงนี้เราจะได้เป็นลบ x ยกกำลังสอง เพราะ สอง ลบสาม ได้ลบหนึ่งนะคะ ตรงนี้ได้ลบ x ยกกำลังสอง อ่ะ ทีนี้ตัวถัดมา ตัวถัดมาก็จะเป็นพจน์ของสัมประสิทธิ์หน้า x นะคะ สัมประสิทธิ์หน้า x ตรงนี้เราจะได้เป็นลบสิบเอ็ดบวกสิบสองได้เป็นหนึ่งนะคะ หนึ่งลบสอง x ได้ลบ x ลบหนึ่ง x แต่เราเขียนลบ x นะคะ อันสุดท้ายนะคะเป็นค่าคงที่ ห้าบวกแปด ห้าบวกแปด ได้เป็นสิบสาม ข้อนี้ตอบลบ x กำลังสองลบ x บวกสิบสามค่ะ ไปข้อถัดไป ค่าของ หก x กำลังสอง y กำลังสาม z หารด้วย สอง x y z เนี่ยนะคะ การคำนวณของก้อนนี้เท่ากับเท่าใด ตอนนี้เราก็มาพิจารณานะคะ เราจะพบว่าแยกให้ออกก่อนลูกว่าข้อนี้เป็นพหุนามที่มีกี่พจน์ เราจะพบว่าตรงนี้นับเป็นหนึ่งพจน์นะคะ อันเนี้ยนับเป็นหนึ่งพจน์ แล้วก็ตัวนี้นับเป็นหนึ่งพจน์ ดังนั้นข้อนี้มีทั้งหมดสองพจน์ ทีนี้พจน์แรกเรามาดู มันมีการเขียนเป็นเศษส่วนแล้วมีเครื่องหมายคูณ ซึ่งถ้ามีเครื่องหมายคูณแบบนี้เราสามารถตัดทอนได้ เราสามารถตัดทอนได้นะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยๆมาดูกัน เราจะตัดทอนทีละพจน์ตรงนี้ก็ได้นะคะ ตัดทอนทีละพจน์ตรงนี้ก็ได้ โอเค เดี๋ยวครูจะตัดทอนพจน์นี้ก่อนนะคะ นี้เราจะได้เป็น หก x ยกกำลังสอง y ยกกำลัง สาม z หารด้วย สอง x y z เราก็เวลาตัดเราเราก็ตัดตัวเลขตัดตัวเลขลูก อันนี้ได้สามนะคะ ตรงนี้ x ตัด x กำลังสอง ตรงนี้ได้ x กำลังหนึ่ง ได้ x กำลังหนึ่ง ตรงนี้ได้ y กำลังสอง ตรงนี้ z หายไปนะคะ z หายไป เดี๋ยวคุณครูจะขอย้อนกลับนิดนึง อ่ะ คุณครูจะไม่ตัดตัว x คุณครูจะตัดเลขชี้กำลัง เหลือ x กำลังหนึ่ง อันนี้เหลือ y กำลังสอง ฐานเหมือนกันลืมบอกไป ฐานเหมือนกันหารกันเลขชี้กำลังมาลบกันนะคะ สามลบหนึ่งเหลือสองนะ ทีนี้ z กับ z อ่ะ ตัดได้เลย ดังนั้นในพจน์แรกตรงนี้เราจะได้เป็น สาม x กำลังหนึ่ง แล้วก็ y กำลังสอง อ่า เราได้ตรงนี้ละ ทีนี้ อ่า คูณกับ คูณกับ ตรงนี้นะคะ เราจะพบว่ามันตัดทอนไม่ได้ เนื่องจากว่าตัวเศษตรงเนี้ยมันมีเครื่องหมายลบอยู่นะคะ ตรงนี้มันมีอยู่สองพจน์นะคะ โอเค ดังนั้นวิธีการของเราก็คือเราสามารถดึงตัวร่วมออกมาได้ ดึงตัวร่วมออกมาได้นะคะ โดยตัวที่มีร่วมกันก็คือ อ่า ตัวเลข ดูตัวเลขก่อน เลขที่สามารถหาร สามสิบห้า แล้วก็ สิบสี่ ได้ก็คือเลขเจ็ด ดังนั้นเราจะดึงเจ็ดออกมา เราจะดึงเจ็ดออกมา อ่ะ คุณครูต้องใส่บรรทัดนี้สิ เราจะดึงเจ็ดออกมา โอเค หลังจากนั้นเราก็มาดูตัวแปร x ตัวแปร x มี x กำลังสามกับ x กำลังสอง ดึง x กำลังสองออกมา ดึง x กำลังสองออกมา ตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้จะเหลือ x กำลังหนึ่ง ตรงนี้จะเหลือ x กำลังหนึ่ง ตรงนี้จะถูกตัดออกไปเลยนะคะ ตรงนี้จะเหลือ สอง สอง เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด ห้า สามสิบห้า นะคะ ทีนี้ z เราสามารถดึงออกไปได้ทั้ง z ตัวหนึ่งเลยนะคะ ดังนั้นพจน์แรกของเราเมื่อดึง เจ็ด x กำลังสอง z ออกไปแล้ว พจน์แรกของเราจะเหลือแค่ ห้า x z โดนตัดไปแล้วนะ แล้วก็ลบกับ สอง เฉยๆ ลบกับ สอง เฉยๆ นะคะ เพราะว่า x กำลังสองดึงออกไปแล้ว z ดึงออกไปแล้ว ลองเช็คดูค่ะ เมื่อคูณกลับเข้ามา มันจะได้พจน์เดิม มันจะได้พจน์เดิม ค่าเดิม ตรงนี้ก็ส่วนด้วย เจ็ด x กำลังสอง z อ่ะ ปึ๊บ เราก็พบว่าตอนเนี้ยตัวเศษตรงนี้นับเป็นหนึ่งพจน์นะคะ เราสามารถตัดทอนตรงนี้ได้เลย นี่เหมือนกันตัดออกได้เลย ดังนั้นพจน์ที่สองของเราจะเหลือเป็นวงเล็บ ห้า เอ็กซ์ ลบสอง อ่า และก็พจน์สุดท้ายคือลบ สาม เอ็กซ์ วาย กำลังสอง อ่ะ ทีนี้ค่ะ ตรงนี้มันไม่สามารถนำตรงนี้มาลบตัวนี้ได้เนาะ เพราะว่ามันติดคูณอยู่ ดังนั้นเราจะคูณแจกแจงตรงเนี้ยเข้าไปในวงเล็บนะคะ พจน์แรก สามคูณห้า ได้ สิบห้า x คูณ x ได้ x กำลังสอง แล้วก็ y กำลังสอง เหมือนเดิม เพราะว่าพจน์แรกมันไม่มี y นะคะ มันมีเฉพาะตัวที่แจกแจงเข้าไปเนาะ ดังนั้นตัวถัดไปนะคะ เราจะได้เป็น สาม สอง หก แล้วก็ x y กำลังสอง เพราะตรงนี้ไม่มี x เนาะ ตรงนี้ไม่มี y นะคะ ดังนั้น x y กำลังสอง มันก็คือมาจากเซตเดิมตรงนี้ แล้วก็ลบด้วย สาม x y กำลังสอง แล้วจากนั้นตอนนี้เราไม่มีวงเล็บละ เราสามารถดูพจน์ที่มันคล้ายกัน เอามาลบกันได้เลย พจน์แรกนะคะ ได้เป็นเท่าเดิมคือ สิบห้า x กำลังสอง y กำลังสอง แล้วก็ตรงนี้เป็นพหุเอกนามคล้าย x กำลังสอง y กำลังสอง เหมือนกัน เอาลบหกลบสามเป็นลบเก้า x y กำลังสอง ข้อนี้ตอบเท่านี้ค่ะ ไปข้อที่ห้าค่ะ ไปข้อที่ห้าพหุนาม ax กำลังสามบวก bx กำลังสองบวก cx บวก d หารด้วยตัวนี้ อันนี้เรียกว่าตัวหาร อันนี้เรียกว่าตัวหาร อ่ะ อันนี้เรียกว่าตัวหาร จะได้ผลลัพธ์ อันนี้เรียกว่าผลหาร อ่ะ เหลือเศษ อ่ะ อันนี้ตรงๆตัวเลยคือเศษ ค่าของ a บวก b บวก c บวก d เท่ากับเท่าใด ทีนี้ข้อนี้เราอาจจะต้องตั้งหารหรือเปล่า คำตอบคือไม่นะคะ เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการหาร ความสัมพันธ์ของการหารมีว่าอย่างไร ความสัมพันธ์ของการหารคือ ตัวตั้ง ตัวตั้งจะเท่ากับตัวหาร คูณกับผลหาร แล้วบวกด้วยเศษ ทีนี้ตัวตั้งข้อนี้ของเราคืออะไร ตัวตั้งข้อนี้ของเราก็คือ ax กำลังสามบวก bx กำลังสองบวก cx บวก d นั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้เราจะนำเข้ามาแทนในความสัมพันธ์นี้ ตัวหารของเราคือ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสองบวก ห้า เอ็กซ์ ลบหนึ่ง คูณกับผลหาร ผลหารคือ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง แล้วก็บวกกับตัวเศษคือ x บวกสอง เราจะต้องได้ตัวตั้งตรงนี้ออกมานะคะ เดี๋ยวคุณครูขอโยกตรงนี้ ไปฝั่งนี้ อ่ะ เราจะทำการคำนวณนะคะ เพื่อให้ได้ตัวตั้งออกมา ทีนี้เราก็เหมือนเดิมเลยลูก ดูว่ามีกี่พจน์นะคะ มันมีอยู่สองพจน์เนาะ อันนี้พจน์ที่หนึ่ง อันนี้พจน์ที่สอง ดังนั้นเราจะจัดการพจน์ที่หนึ่งก่อน พจน์ที่หนึ่งมีการคูณกันของสองวงเล็บนะคะ ให้กระจาย เด็กๆจะกระจายวงเล็บหน้าไปหลังก็ได้นะ แต่ทีนี้ทุนครูถนัด อ่ะ หลังไปหน้าก็ได้ แต่ครูถนัดหน้าไปหลังเนาะ ก็จะเป็นพจน์แรกได้เป็นสาม อ่ะ สามคูณสองเป็นหก แล้วก็ x กำลังสองไปเจอกับ x ก็เป็น x กำลังสาม สาม x กำลังสองคูณลบหนึ่งได้ลบสาม x กำลังสอง ถัดไปก็แจกแจงตัวที่สองไปที่วงเล็บหลังนะคะ ดูเครื่องหมายดีๆนะ ห้า x คูณ สอง x ห้าคูณสองเป็นสิบ x คูณ x x ไปเจอ x เป็น x กำลังสอง แล้วก็ ห้า x คูณกับลบหนึ่งได้ลบ ห้า x แล้วก็สมาชิกตัวด้านหลังคือลบหนึ่งคูณแจกแจงเข้าไปนะคะ ลบหนึ่งคูณ สอง x ได้ลบ สอง x ลบหนึ่งคูณลบหนึ่งได้บวกหนึ่ง หลังจากนั้นเราบวกเศษตรงนี้เข้าไปค่ะ บวก x บวกสอง ทีนี้ง่ายและเราก็ใช้สายตาในการมองเลย พจน์ไหนที่มันคล้ายกัน พจน์ที่มันคล้ายกันก็จะมีตรงนี้คล้ายกับตัวนี้นะคะ มีอยู่แค่สองพจน์ ลบ สาม x บวก ลบ สาม x กำลังสอง บวก สิบ x กำลังสอง ได้เป็นบวก เจ็ด x ยกกำลังสอง เครื่องหมายมันต่างกัน ตอนนี้เรากำลังทำการบวกลบอยู่ ถ้าเจอเครื่องหมายต่างกันเอามาหักล้างออกนะคะ แล้วก็ติดตัวแปรชุดเดิมไว้ ต่อไปไปดูพจน์ที่มันคล้ายกันนะคะ ก็จะมีตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้ ลบห้าลบสองบวกหนึ่ง ลบห้าลบสองเป็นลบเจ็ด บวกหนึ่งได้เป็นลบหก ติด x ไว้ แล้วก็ค่าคงที่นะคะ หนึ่งบวกสองได้เป็นสาม นั่นหมายความว่าตอนนี้เราได้ตัวตั้งออกมาแล้ว อันเนี้ยคือตัวตั้งลูก แต่โจทย์ถามหาอะไร โจทย์ถามหา A B C D A คืออะไรเราย้อนกลับไปดู A ตรงเนี้ยไม่ใช่ตัวแปรนะลูก เป็นค่าสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้า x กำลังสาม B B คือสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสอง แล้วอ่ะ C ยังไม่แล้วก็ยังเหลือ D อยู่ C คือสัมประสิทธิ์หน้า x แล้วก็ D คือสัมประสิทธิ์อ๋อ D คือค่าคงที่นะคะ ตรงนี้ นั่นหมายความว่าเราหาค่า A B C D โดยการจัดรูปพหุนามให้มันเหมือนกัน แล้วก็ดึงมาเฉพาะสัมประสิทธิ์ เราจะได้ว่า A เท่ากับหก B เท่ากับเจ็ด C เท่ากับลบหกลูก เอาค่ามันมาด้วย แล้วก็ D เท่ากับสาม ดังนั้น A บวก B บวก C บวก d จะเท่ากับหกบวกเจ็ดบวกลบหกแล้วก็บวกสาม คำตอบตรงนี้เราได้ออกมาเป็นสิบนะคะ ได้ตรงนี้เป็นสิบ โอเค ตรงนี้ก็จบในส่วนของการบวกลบคูณหารพหุนาม